เออไอ้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ช่างมันเถอะมันไม่มีอะไรหรอก เออ เรียก ทำจะไปไหม อะไรครับผมยังไม่ได้เรียกเลยโอเคงั้นไปละเฮ้ยเดี๋ยวครับผมเรียกแล้วครับผมเรียกแล้วโอเคโอเคขึ้นมา โอเคครับโอเค ไปเลยครับพี่ไปเลยครับพี่ใครพี่แกวะ ไปเลยครับขับรถไปเลยขับรถไปเลยขับรถไปเลยนะครับผม โอเคโอเคขับรถเลยไป พี่รู้ไหมว่าผมชอบรถบรรทุกขนาดไหนอ่ะ ฉันไม่อยากรู้เรื่องของแกหรอก รู้ไหมว่าผมชอบรถบรรทุกขนาดไหนอ่ะเอ้ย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  รู้ไหมว่าผมชอบรถบรรทุกขนาดไหนอ่ะ โอ้ยฉันไม่อยากรู้เรื่องของแกหรอกเฮ้ย พี่รู้ไหมว่าผมชอบรถบรรทุกขนาดไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก็ต่อยปากเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ส่งลงข้างทางเลยรู้ไหมว่าผมชอบรถบรรทุก ช่างมันเถอะเดี๋ยวเทปมากบปากแกก็ได้ แล้วพี่รู้ไหมว่าผมอยากทำงานเป็นคนขับรถบรรทุกเรื่องของแกเป็นคนขับรถทงรถถังอะไรเรื่องของแก งั้นมีที่ทำงานให้ผมแนะนำไหม จะมีอ่ะไปข้างสะพานลอยดิไปขอทานอ่ะ ไม่เอามันจะเป็นคนขับรถบรรทุก ค่านั่งแท็กซี่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ประมาณ1 เหรียญ อ๋อทำไมแพงจัง เอ้ยนี่มัน ปกติราคา 1.25 เหรียญนะ แค่ลดให้แกแล้วเนี่ย โอเคครับโอเคครับ โอเค โอเคพอไหมครับอ๋อโอเค1 เหรียญถ้วนโอเค โชคดีแล้วกันนะคราวหลังมาใช้บริการด้วย โอเคครับทำไมแพงจังวะ เฮ้ยกลับมาถึงบ้านและบ้านสุดแสนเล็กของฉันดีนะมีเงินอยู่อีก2 เหรียญ โอ้โห บ้านพังอีก อย่าบอกว่าจ้างช่างอะ จ้างช่าง ราคาเท่าไหร่2 เหรียญ โอ้ ยแต่ยังไงฉันไม่ยอมเสียตังค์หรอก ฉันจะไปทำตัดต้นไม้ทำวัสดุการสร้างบ้านเองเห็นว่าข้างว่าหลังบ้านมันมีต้นไม้อยู่ไหนดูดิ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ โอ้โหต้นใหญ่ซะด้วย ได้เวลาตัดไม้ละ ยืบยืบ ตัดไม้แบบไม้ครับแปะแปะเจ็บโอ้ เจ็บโอ้ยอย่าบอกว่าไปซื้อขวานอะขวานราคาก็ แพงอะ ไม่เอาฉันตัดได้แบบไม่ครับอิสระไม่ครับ โอ้โหยิ่งต่อยยิ่งเจ็บมือ นี่แหละ อิสลามไม่ครับ ไม่ครับ ไม่ อ้าย อย่าบอกนะ ซ่อมบ้านเสร็จต้องไปหาหมออีกอะ จะไปยอมหรอกเว้ย แผลรักษาเองได้เว้ย ฉันรักษาเองก็ได้ ไม่ยอมเสียตังค์หรอก เหลือแค่นี้ ขึ้นแท็กซี่ก็แพงพอแล้ว ฮะ ตัดตั้งนานทั้งต้นเลยมาแค่ท่อนเดียวเหรอ เออ อย่าไปซ่อมก็ได้วะ เฮ้ย ชีวิตช่างรันทดเหลือเกิน เออ ต้องเอาไปซ่อมก่อน ซ่อมแซมบ้านเพิ่มเติม เจ็บ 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 หลังจากนั้นก็จะไปสมัครงานเป็นคนขับรถบรรทุก <laughs> อะล่ะ จึ๊บ ได้ละ ฝีมือการซ่อมฉันก็ดีเหมือนกันเนี่ย ส่วนแผลนี่เหรอ ช่างมันสิวะ ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย โอ้ย โอ้ย สงสัยต้องไปซื้อผ้าพันแผลละ น่าจะถูกกว่าการรักษาพยาบาลนะเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้โห รถบรรทุก โอ้โห ของใครไม่รู้ ขอยืมขับก่อนละกัน คุณตำรวจครับ ช่วยด้วยครับ อะไรนะครับ อะไรนะ พอดีว่าผมแค่จะยืมเขาขับรถบรรทุกนะครับ แต่ผมโดนกระทืบมา เฮ้ย คุณเป็นไรไหมน่ะ พอดีว่านำตัวผมส่งโรงพยาบาล โอเคครับ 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 โอเคครับ